วันหยุดนี้จะไปไหน ได้ เดี๋ยวเราพาไป เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราได้ออกเดินทางแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์ของเราต่อไป และทุกๆสองข้างทาง มันก็จะเป็นความทรงจำของเราเช่นกัน เมื่อเราได้เห็น มันก็จะเกิดการเรียนรู้ ถึงแม้ว่าภาพภาพนั้น มันจะเป็นภาพเดิมก็ตาม มันก็มักจะสอนอะไรใหม่ๆ ได้อีกเช่นเคย การเดินทางของการใช้ชีวิต กับการเดินทางบนท้องถนน มันก็คงจะไม่มีอะไรที่แตกต่างกัน บางช่วงของชีวิตอาจจะดูราบรื่น และบางจังหวะของชีวิตก็อาจจะล้มลุกคลุกคลาน ก็เหมือนกับการขับรถไปบนท้องถนน ก็ใช่ว่าถนนจะเรียบเสมอกันตลอดไปและตลอดเส้นทาง แต่มีสิ่งเดียวบนโลกใบนี้ที่ยังคงความงดงามได้อย่างเป็นอนันต์ นั่นก็คือธรรมชาตินั่นเอง ขนาดยุคสมัยนี้ที่ว่าเทคโนโลยีทันสมัย แต่ธรรมชาติก็ยังคงความงดงามและอุดมสมบูรณ์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ก็ไม่อยากจะนึกเหมือนกันว่าสมัยนั้นเมื่อก่อนธรรมชาติจะอุดมสมบูรณ์กว่านี้ไหม จะสวยงามกว่าที่เราเห็นตอนนี้หรือเปล่า ได้แต่ตั้งคำถาม แต่ก็อิจฉาคนสมัยก่อนเนาะ เขาได้อยู่กับธรรมชาติ โอบกอดธรรมชาติ ตอนที่ป่ายังเป็นป่าผืนใหญ่กว่านี้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกระต่ายป่าคาเฟ่ ที่นี่เขามีแคมปิ้งด้วยนะ แต่ว่าการเดินทางมันก็ไม่ได้สะดวกสบาย แต่ถามว่าอยากไปไหม ใจเราตอบว่าอยากไป ก็ดูหนทางสิ แคบๆ แถมเป็นหลุมเป็นบ่ออีกตั้งเยอะ แต่เราอ่ะมันสายลุยอยู่แล้ว เรื่องแค่นี้จิบจิบ เราบอกไว้ก่อนนะ ว่าใครที่ไม่ชอบความสะดวกสบาย แต่ยังอยากจะได้คอนเทนต์ เราบอกว่าสถานที่แห่งนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์พวกเธอ อันดับแรกๆเลย สัญญาณเน็ตก็ไม่มี Wi-Fi ก็ไม่มี ไฟฟ้าก็ยังไม่มีอีก แต่ถ้าอยากลองและอยากเรียนรู้ ก็ลองเข้ามาได้เลย เผื่อเธอชอบและอยากเปลี่ยนกิจกรรมในชีวิต แต่ถ้าเรามาที่นี่ นั่นหมายความว่าเราขาดการติดต่อโดยการไม่มีเน็ต ขาดการติดต่อจากโลกภายนอก แต่เราก็ได้อยู่กับธรรมชาติ และเราก็ยังได้อยู่กับตัวเองอีกด้วย เราจำได้ว่าเรามาครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว เรามาทุกครั้งเราก็ยังมีความสุข เพราะเป็นการสร้างสีสันให้กับชีวิต ในรูปแบบที่เราไม่ได้ติดต่อกับใคร ติดต่อแค่ตัวเราเอง เดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศแล้วก็ภาพวันนี้ของเรา เผื่อมีใครสนใจ หรือจุดประกายในชีวิตว่าอยากจะออกเดินทางสักครั้งหนึ่ง กับที่นี่กระต่ายป่าคาเฟ่